น้องเมย์ครับก็ได้ข่าวว่านะครับได้ได้ทราบข่าวแล้วนะครับจาก Twitter จาก ข้อความบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็หลายๆคนเป็นห่วงเลยนะครับ Twitter มายาวเป็นแถวเลยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรก็สู้ๆนะครับให้กำลังใจนะก็ ไม่ ไม่อยากให้จริงๆก็ไม่อยากให้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรอกแต่ว่าในเมื่อตอนนี้เราเป็นแล้วก็อยากให้หายนะครับก็ตอนนี้ก็หวังว่า คุณหมอนะครับหรือว่า อ่า
น้องยังไม่ฟื้น
นะฮะ
น้องยังไม่ฟื้น
ก็ครับ ก็นะก็ โอ้ยก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นนะฮะก็ อ่า ยังไม่ฟื้นนะครับตอนนี้ก็
น้องเพ้อไปชื่อพี่ Ritz เออชื่อ
ครับ
Ritz
ได้อ่านใน Twitter แล้วเหมือนกันก็ เออจะขอบคุณดีไหมก็คือคือ ก็เออ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเป็นกำลังใจให้อยากให้หายอยากให้ฟื้นขึ้นมาอยากให้ อยากให้หายปกติอยากให้มาสอบหมอให้ได้นะครับอยากให้สู้ๆนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ตลอดไม่ใช่แค่ Ritz คนเดียวนะคือแบบทุกคนนะที่รู้เรื่องนะเขาเป็นกำลังใจให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตื่นขึ้นมาแล้วต้องรู้ว่าคนแบบ เยอะมากที่เป็นห่วงเรานะฮะก็ นะ สู้ๆขอให้หายนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรคือตัว Ritz อ่ะช่วยให้หายไม่ได้หรอกแต่ว่าจะเป็นกำลังใจให้นะครับเขาบอกว่าเวลาเจ็บเวลาป่วยเนี่ยเขาให้เป่าแล้วจะหายอันนี้เป่าให้นะครับ หายนะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
นะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปตอนขึ้น
ครับ